สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะเซฟก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาตะลุยกันนะคะในหอคอยเค้กซีซั่นที่ 3 นะคะ ในด่านของชั้น 147 และ 148 ค่ะ ก็สำหรับชั้น 147 นี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจะห้ามในส่วนของตัวที่เป็นสายเวทนะคะ แล้วก็ตัวสายซุ่มโจมตี ซึ่งด่านนี้นะคะจะมีมอนที่ค่อนข้างยากมากๆเนาะ เพราะว่าตัวหนานะคะทำ damage แรง ก็วิธีการที่จะผ่านด่านนี้ไปได้นะคะ ก็เซฟจะใช้ตัว stun เป็น 2 ตัวนะคะ แท้ง2ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัว heal 1ตัวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรา buff เคฟก่อนนะ เพื่อที่จะให้ตัวบางๆนะคะ ในทีมเราเนี่ยจะได้มีลดความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็กดตัวแท้งไปก่อน แล้วก็คอยดูนะคะว่าตัวมอนเนี่ย เลือดมันลดไปแค่ไหนนะคะ แล้วก็กดนางฟ้าทะเลไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัว stun นะคะ อีกตัวหนึ่งคือสาวเจ้าป่าเนี่ยก็คอยดูเรื่อยๆนะคะ ก็คือพยายามกดตัวแท้งก่อนให้มันจัดกองไปอยู่ตรงนู้นด้วยกันใช่ไหม แล้วค่อยกดทางสาวเจ้าป่านะคะ เพื่อทำการ stun 3ตัว พอดาวบนหัวเริ่มหมดนะคะ ค่อยกดนางฟ้าทะเลนะคะ เพื่อทำการ stun ต่อแล้วก็ทำ damage ไปด้วย นะคะ เมื่อเพื่อนเลือดลดประมาณ 70-80% นะคะ ให้กดเพียเวลาทันทีค่ะ พอถ้าเหลือเลือดแบบกระตึงหนึ่งนะทุกคนรอได้นะ เพราะเวลาเนี่ยให้ค่อนข้างเยอะนะคะ รอให้มันตีปกติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเสีย cooldown skill พอมาในราวต่อมานะคะ ก็กดตัวแท้งก่อนค่ะ ให้มันไปกองอยู่ด้วยกันเนาะค่ะ แล้วก็เอาสาวเจ้าป่าเนี่ยมา stun ปึ้งนะคะ นี่ แล้วก็อนาฟ้าทะเลเนี่ยจบงานไป แล้วก็กดเพียเวลาแล้วค่ะฮิวไปเรื่อยด้วยนะคะ 2ตัวสุดท้ายนะคะทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ พยายามนะคะ กดเคฟกดHoly Berry นะคะ แล้วก็ทำการ stun ไว้ ปึ้ง ฮิวไปนะคะ พอที่หัวเริ่มหมดเนาะดาวหมดนะคะ ก็กดนางฟ้าทะเลต่อทันที นะคะ แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ที่จริงกด auto ได้แล้วนะทุกคนพอถึง มอน2ตัวนี้ เพราะว่ามันจะวน loop มาเหมือนที่เราเคยวนมานะคะ ก็หลักๆนะคะ key หลักๆของด่านนี้เลยก็คือเอา Holy Berry นะคะ ชนแล้วก็สาวเจ้าป่า stun นะคะ มันจะได้ผลที่ดีกว่าเวลากดสาวเจ้าป่าก่อนเนาะ เพราะว่า1คือ Holy Berry เนี่ยเหมือนกล้าหาญนะคะ ก็คือมันจะคอยกระแทกเนาะแล้วก็ผลักไปนะคะหรือใช้เคปก่อนเนาะเคปผลักไปปุ๊บนะคะ แล้วค่อยเอาสาวเจ้าป่า stun ก็ได้ถ้าเกิดใครไม่มี Holy Berry ค่ะ มาสู่ในชั้นของ 148 เลยนะคะ รู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นนะทุกคนนะคะ หอคอยนะอันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะติดด่านนี้เพราะว่า มันจะมีฝั่งของ ทัพทีมเนาะที่คอยแบบ ยืนได้นะคะ คอยแบบ buff พลังโจมตีซึ่งมันโจมตีแรงมาก เซฟใช้เป็นเซตเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่ใช้สาวเจ้าป่านะคะ อาจจะทำให้ หลายๆคนเนี่ย คนที่ไม่ได้ปั้นสาวเจ้าป่ามาเนี่ย อาจจะเสียเปรียบได้นะคะ แต่เราเนี่ยจะเน้นเป็น ไปกระโจนเนาะไปคอย stun ตัวของดาร์คช็อคนะ เพื่อไม่อยากให้มันใช้ลดเกาะไม่งั้นเราจะโดนตีแรงมาก นะคะ นะ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะพอมาดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทีมนี้ที่จริงเนี่ยเราสามารถใช้เป็นสายตีไวได้ไหม สายเซตตีไวใช้ได้นะคะ แต่ว่าความหนาของตัวละครเนี่ยอาจจะต้องเอาพิวิลาเนาะแล้วก็มินช็อกอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วตามด้วยเอาเป็นนางฟ้าทะเลมาด้วยดีกว่า เพราะว่านาจะได้คอยยืน stun ฝั่งนู้นให้นะคะ ตัวแท้งก็จะเป็นมาร์แลนนะคะ เป็นไลแลกเนาะมาร์แลนกับไลแลกที่คอยทำ damage เพิ่มนะคะ อันนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าด่านนี้นะคะ มันจะห้ามแค่ตัวสายซุ่มโจมตี แล้วก็สายเวทมนต์นะคะที่ห้าม เพราะว่า เดฟน่าจะรู้ว่าเราจะใช้ชะเอมในการผ่านด่านพวกนี้กันมานะคะ ก็เลยไม่นำตัวของสายเวทมาให้ได้ใช้นะคะ นะคะนี่มันก็จะมีการที่แบบฝั่งทัพทีมเนี่ย มันก็จะเพิ่มเนาะพลังโจมตีให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ลาเต้มันก็จะทำ damage รัวตรงกลางนะคะ แต่ว่าเวลาที่เซฟบอกไงว่าถ้ามีนางฟ้าทะเลมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า พอเวลามัน ต่ำกว่า1นาทีใช่ไหมทุกคน มันก็จะทำ damage ค่อนข้างแรงนะ หรือตัวโฮลี่เบอร์รี่เนี่ยมันก็จะคอยกระแทกได้ด้วย อันนี้เป็นกรณีที่แบบถ้าใครไม่มีสาวเจ้าป่าเนาะก็จะใช้เป็นทีมตีไว้ก็ได้เผื่อใครปั้นอารีนาไว้อยู่แล้วนะคะ หรือเปลี่ยนจากสาวเจ้าป่าเนี่ยเป็นตัว support อีกหนึ่งตัวก็ได้นะคะ คอย heal เนาะหรือจะเป็นตัว สายโจมตีก็ได้นะคะ อีกหนึ่งตัวนะค่ะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะ แต่คิดว่าหลักๆเนี่ย point ของแต่ละด่านนะคะ คืออยากจะให้ตัวถึกๆเนี่ย มาช่วยยืนนะคะ เช่นตัวแท้งตัว support นะคะ หรือจะเป็นตัวของน้องต๊อกเนาะน้องต๊อกก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดูได้ อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ ที่เซฟใช้ผ่านด่านนี้ ค่ะโฮลี่เบอร์รี่เนี่ยแนะนำว่าเราผสมก็ได้เนาะพยายาม cool time นะคะ สัก8เปอร์ขึ้นไปกำลังดีนะคะ แล้วก็ damage ในส่วนของลดความเสียหายนะคะ จะเป็น damage resist เนาะก็สัก 25 เปอร์ขึ้นไปค่ะกำลังดี ตัวเคปนะคะ 20 เปอร์ขึ้นไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ทีมเนี่ยหนาขึ้นนะคะ ก็พยายามหานู่นหานี่มาผสมได้นะคะนี่หลังๆเนี่ยใน arena นะคะ หรือด่านต่างๆเนี่ยก็คือมันจะใช้ความถึกเป็นหลักนะคะ แต่หอคอยเนี่ยพอมันไม่มีนาฬิกาเนาะก็อาจจะต้องเอา cool time มาเกี่ยวข้องนะคะ นางฟ้าทะเลนะคะ เป็นตัวที่ทำ damage แล้วก็ตัวบางที่สุดในตี้แล้วเนาะก็พยายามหานะคะ ในส่วนของลดความเสียหายมาให้ใส่บ้าง หลังๆเนี่ยเราเริ่มจะไม่ค่อย fix นะคะ ในส่วนของพลังโจมตีด้านบนเนาะแค่เอาท็อปปิ้งโจมตีที่มีออฟลองนะคะ เป็นลดความเสียหายเนี่ยมาให้ใส่นะคะ หรือจะเป็นทางของฝั่งของ cooldown นะคะ เพื่อให้มันเนี่ยได้ออกจังหวะ 1.00 นาทีนะคะ เวลา arena แล้วก็เมื่อกี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ค่ะสาวเจ้าป่านะคะก็น่าอย่างที่เซฟบอกนะว่าน้องก็ตัวบางนะคะ ก็เลย เปลี่ยนท็อปปิ้งนิดนึงนะคะ จาก cool time ล้วน 5 ชิ้นเนี่ยมาเป็นในส่วนของdamage resist นะคะ ก็คือเป็นลดความเสียหายนั่นเองค่ะ พยายามอัดมาเนาะแล้วก็ cooldown มีสักหน่อยก็กำลังดีนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องจะออก skill ช้า จะ stun เนี่ยไม่ตรงจังหวะหรือ stun ช้าเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่สลับกับตัวของนางฟ้าทะเลเนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเพียวเวลาเนี่ยก็ใช้เป็น cool time ก็ได้นะคะ เพราะสังเกตเนาะทุกคนก็คือเพียวเวลาไม่ค่อยโดน damage อยู่แล้วยังไงก็นะคะ ก็ใส่เป็น cool time 5 เม็ดแล้วก็ออฟลองเป็นลดความเสียหายนะคะ damage resist เนาะหรือจะเป็นใส่ damage resist 5 อันเลยก็ได้นะคะ ก็คือส่วนของลดความเสียหายเอง ใส่เป็น 5 ชิ้นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็หาที่มีแบบ cool time ติดมาสักหน่อยนะคะ สักประมาณ 8 เปอร์7 เปอร์นะคะ คือพอให้มันมีจะได้แบบใช้ไวขึ้นสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็กำลังดี อันนี้นะคะก็บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยค่อนข้าง challenge มากๆสำหรับหอคอยเค้กนะคะ ไหนจะเอา 3 ตัวลงนะคะ 4 ตัวลงที่เป็น epic เนาะหรือว่าจำกัดนะคะในส่วนของคุกกี้ในการลง แต่ชั้น 150 นี่ถือว่าง่ายกว่าชั้นอื่นๆเลยนะคะ ก็เขาอาจจะปรับเปลี่ยนเนาะให้เราได้ผ่าน 150 ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันถัดไปเลยนะคะ ว่าอีกประมาณ 9 วันนะคะ จะเป็นซีซั่นที่ 4 นะคะ อยากรู้ว่า dev เนี่ยจะปรับแก้ตรงไหนได้บ้างนะคะ และให้เราได้ลองอะไรที่แบบโหดมากกว่านี้ไหมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็หากผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถติชมใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน part ถัดไปนะคะ จะเป็นลง ไกด์อันไหนนะคะ จะเป็นด่านหอคอยหรือด่านลงด่านปกตินะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ arena ศึกกระชับมิตรนะคะ ตอนนี้ที่ค่อนข้างมาแรงแล้วก็ค่อนข้างสนุกมากๆ ปรับเปลี่ยนทีมนะคะ กันบ่อยมากๆเลยนะคะในส่วนของศึกประจันบานนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย